Suma Lelujiga Rasro Rajenjo Prajida Rondra Prospero Vento Suma Lelujiga Rasro Rajento Prajida Rondra Prospero Vento Veniti Lasile Rache Zamia Santa Lucia Santa Lucia.
โอ้โหไม่ได้ร้องกี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้โหตั้งแต่จบมา <laughs> สามสิบกว่าปี
ยังยังไปรอด
ไปเหมือนเดิมนะนะก็ให้เขาร้องเป็นการพิสูจน์ว่าเขาตัวจริงเสียงจริงนะฮะ
อ่า อ่า
จบจริง
<laughs> จบจริง
<laughs> จากคณะจิตร้กรรมมหาวิทยาลัยศิลปากรรุ่นที่
โอ อ่า
สี่สิบเอ็ด
อ่าสี่สิบเอ็ดเหมือนกัน
นะฮะวันนี้
สี่เหมือนกัน
เพื่อนกับเพื่อนมาเจอกันนะครับ
นี่ระเบียงนะนี่ระเบียง
นี่มาเจอระเบียงโอ้โหตั้งแต่เช้านะตั้งแต่แดดออกจนนี่
ระเบียง อ่าเออ
พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะ
เออ เออ
นี่ยังอยู่ที่อาณาจักรประยูรคำนะครับหรือนินเพชรแลนด์อาร์ตนะ
ครับ อาร์ตอ่า
จำได้แล้วนะครับนินเพชรเนี่ยมาจากชื่อของพื้นที่นี้
ใช่ใช่ใช่ พื้นที่ตรงนี้เป็นเขตของนครปฐม
บางเลน
อ่านครปฐมบางเลน
นะครับ
อ่าทีนี้ตรงเนี้ยมันจะเป็นทางผ่านระหว่างวัดไผ่โรงวัว
อืม
อ่าแล้วลัดไปที่บางเลน
ครับ
อ่าถ้าเราจะไปศิลปากรเราก็จะไปกำแพงแสนได้
ครับผม
อ่าแล้ววิ่งไปก็ยี่สิบนาทีก็ถึง
อ่า โอ้โหเยี่ยม
โอ้แถวนี้แหล่งท่องเที่ยวเยอะมันก็จะมีตลาดน้ำลำพญาโอ้โหตอนเสาร์อาทิตย์นี่เยอะแยะมากเลย
อืม ครับ ครับอืม
ล่องเรือไหว้เจ็ดวัดเก้าวัดได้สบาย
โอ้โห สวยมาก
แล้วก็วัดไผ่โรงวัวเนี่ยก็
ครับ
อ่าเรื่องเกี่ยวกับศาสนานรกสวรรค์คุณก็ท่องเที่ยวได้ปลาห้องปลาแห้งพริกเยอะแยะมากมาย
โอ้ ครับ
อ่าแถวนี้ก็มีอีกอะไรบางหลวง
ครับ
อ่าบางหลวงนี่ก็จะเป็นประเภทตลาดเก่าโบราณสมัยยุครห้า
โอ้โห
เออแถวนี้แหล่งท่องเที่ยวเยอะ
คือมาที่เนี่ยแหละครบวงจรแต่อีกหน่อยเนี่ยภายในปีสองปีเนี่ยอาณาจักรแห่งนี้ผมเรียกส่วนตัวนะว่าอาณาจักรประยูรคำประยูรคำคือชื่อนามสกุลนามสกุลของอาจารย์ออสนะ
ใช่ อ่า เออ นามสกุลอ่า
ว่าเป็นอาณาจักรในความรู้สึกผมเนี่ย
ครับ
จะเต็มรูปแบบ full function
อ่า
แล้วก็ศิลปะที่จะนำแสดงในทั้ง museum ที่นี่แล้วก็โอ้โหอีกมากมายที่วันนี้ผมทัวร์พาทุกคนทัวร์เนี่ย
อ่าฮะฮะ
มันจะหาดูที่อื่นลำบาก
ครับ
อันเนี้ย
คือศิลปะหรือสิ่งที่ผมมาอยู่เนี่ยมันเป็นอุดมการณ์นะมันเป็น
อืม อืม
มันเป็นความสุขที่เรารักศิลปะแล้วเราคิดว่าปรารถนาให้ศิลปะเนี่ยมันมีคุณูปการประโยชน์ให้กับผู้อื่น
อืม อืม
เราถึงมาทุ่มเท
อืม
แล้วก็มาทำเต็มที่กับมัน นะแล้วก็อาจจะ
ดีครับ
ไปช้าเร็วก็ขึ้นอยู่กับกับกับมันเหมือนว่าเราจะสร้างงานได้ดีแค่ไหน
ครับ อืมอืม
และผู้สนับสนุนที่จะช่วยในการที่จะทำให้ตรงนี้มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ
นะ
แต่ตอนนี้มันมีอย่างหนึ่งครับที่พอเกิดว่าเอ่อเยาวชนรุ่นใหม่ๆเขาดูแล้วเนี่ยเกิดเขามาดูนะเขามาดูเรานะมาดูลุงสองคนเนี่ย
อ่า
เขาเกิดแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยเห็นอาจารย์อ๊อดวัชระประยูรเขาแล้วผมอยากเป็นอย่างนั้นบ้าง
เออ
ผมจะทำยังไงดีผมจะฝึกฝนตัวเองยังไงดีผมถึงจะเก่งทั้ง drawing โอ้โหวาดเส้น painting
อ่า
sculpture นะปั้นก็เก่ง ทำยังไงครับเนี่ย
ก็จริงๆแล้วอะคืออันดับแรกเนี่ยคุณต้องมีความรักนะความตั้งใจ
รักนี่มาก่อนอืมเข้าใจ
นะ แล้วคุณก็ต้องรู้ตัวเองว่าเรียนรู้ตัวเองว่าตัวเองชอบอะไรมีความสุขอะไรกับมัน
อืม อืมอืม
ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
อืม
เราอยู่กับมันได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงไหม
ครับ
ลืมเวลาไปได้ไหม
อืม
เออเนี่ยเราต้องมากับความรักก่อน
พอรักแล้วมันจะทำได้ตลอดเวลา
เอ่อรักแล้วจะทำได้ดีแล้วก็มาฝึกฝนฝีมือนะ
อืม อืม
อะไรศาสตร์ที่เราเราต้องรู้ว่าเรามีจุดแข็งอะไรเรามีจุดอ่อนอะไร
อ่า ครับ
นะเราก็เสริมจุดแข็งของเรานะ
อืม
หาสิ่งที่มาเสริมเราเสริมสร้างทำให้เราเนี่ยฝึกฝนฝีมือพัฒนา
อืม อืม อืม
นะตรงไหนเอ่อที่จะทำให้เรายังไม่แข็งแรงพอเอ่อเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ยอย่างผมทำ
ครับ อืม ครับ
realistic เนี่ยผมต้อง drawing มา
อืม realistic นี่คือเหมือนจริง
อ่ารูปเหมือนจริง
เหมือนจริง
เราต้อง drawing จัด drawing มากๆอ่าวาดเส้นเนี่ยต้องเขียนเยอะๆ
อืม drawing คือวาดเส้นเอา
เขียนจนแบบว่าโอ้โหแบบ
หลับตาก็แบบได้เลย
อื้อหือ กระบี่อยู่ที่ใจเลย
อ่าอ่า
อ่าหลังจากนั้นคุณจะเห็นภาพเป็นขาวดำคุณจะรู้เลยว่านั่นแหละคือรสนิยมของพวกประติมากร
อืม อ
แต่ถ้าชอืบสีสันชอบสองมิติชอบ
ม อืม
อะไรความลึกอ่าอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้อันนี้จะอีกแนวหนึ่งอาจจะเป็นพวกภาพพิมพ์หรือพวก
กราฟิก painting อืม อืม
painter อะไรเงี้ยก็อีกเป็นแนวแต่ว่าถ้าเป็นสามมิติก็จะชอบ
อืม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 
อ่าเขาเรียกว่ามันจะรอบไง
ปริมาตรโอ้โหอืม
สามร้อยหกสิบองศา เออจะเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของปริมาตรเออสนใจความงามของแสงที่มากระทบ
อืม อืมกล้ามเนื้อเนี่ยกระทบมันเป็นยังไงนะโอ้โห
อะไรเงี้ย ใช่ใช่ใช่ เอ่อต้องเข้าใจเรื่องกระบวนการหล่อต้องเข้าใจเรื่องกระบวนการเพราะว่าปั้นเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ปั้นอย่างเดียว
อ๋อ ครับ
มันยังเข้าสู่กระบวนการทำพิมพ์
อืม
หล่อหล่อก็มีหลายอย่างก็หล่อบรอนซ์ก็มี
อืม
หล่อทองเหลืองก็ได้อ่าเอาไปเป็นแกะหินอ่อนก็ได้
เรซิน อ๋อ
อ่าหล่อเรซินก็ได้เอาไปแกะหินก็ได้มันมันมีมีหลายแขนงแต่ละคน
ครับอืม โอ้โห ไม้ก็ได้
ได้ก็ได้ได้หมด้
โอ
นะแต่ทุกคนมันมีจริตไม่เหมือนกัน
ครับจริงหรือเปล่าเขาว่าต้นทางของศิลปะเนี่ยเกิดจากการวาดเส้นมาก่อนอันดับแรกเลย
แน่นอนต้องมาจากลายเส้นต้องมาจากวาดเส้นก่อน
เหมือนจากมนุษย์ถ้ำอย่างเงี้ยสมัยก่อนคนมนุษย์ถ้ำนะเขียนบันทึกความรู้สึกตัวเอง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ คือมันมันต้องฝึกการกำหนดจิตโดยว่าสมมุติเราจะเขียนส้มนะส้ม
อืม ครับ
ส้มนะเกิดอะไรขึ้น
อืม ครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราต่อ power เข้าไปได้อีกเลยครับอ่า
อ๋อมันมันตายอยู่ใช่ไหม
ครับผมไม่มีปัญหา
งั้นเราตัดก่อนไหมก่อนที่เราเขาจะสงสัยว่าชี้ทำไม
ไม่มีปัญหา <laughs> ไม่ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาครับโอ้
อ๋อเทคโนโลยีอะเทคโนโลยีพอดีมัน
ครับผม อ่า
กำลังจะถามว่าตกลงคุณสองคนนี่
อ่าฮะ ครับ นี
<laughs> อ่าโอ่เคเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อ่าแต่ว่าเราสามารถที่จะใช้เป็นตัวของการใช้ power bank ได้
เอออ๋อเมื่อกี้แบตแบตมัน
เพราะป้องป้องกันเสียงจี่อ่า
อ่า นี่ไลฟ์สดไหม
อ่ายังไม่ได้ไลฟ์สดครับเราเป็นบันทึกเทป
อ๋อ อ๋อบันทึกเทปใช่ไหมโอเค
ครับ อืม <laughs> เริ่มต้นใหม่นะครับ <laughs> ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่เอาต่อเลย
อ่าเมื่อกี้พูดถึงไหนละ
<laughs> เรื่องของการฝึกวาดเส้นเป็นต้นทานศิลปะ
แก่ ใช่ใช่ใช่
อ่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริง
คือคือวาดเส้นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่าการฝึกที่จะเป็นศิลปินหรือคนทำงานศิลปะเนี่ยนะ
ครับ ครับ
คุณต้องออกฝึกออกเหมือนออกหมัดอ่ะใช่ไหมฝึกอะไรเงี้ย
<laughs> ครับ ครับ
แล้วทีนี้พอจิตมันกำหนดเหมือนเราเขียนลูกส้มเนี่ยใช่ไหมแรกๆเราต้องเขียนส้ม
อ่าครับ ครับ
ลูกกลมๆ
อืม
แล้วค่อยๆเขียนเอาลายรอบนอกแล้วก็ถึงจะมาเล่นเส้นที่หนักเบาจากแสงเงา
อืม อืม ครับ ครับ
และค่อยๆไปใส่เส้นแสงเงาถูกไหม
อ่าครับ
แล้วไอ้ตัวเนี้ยพอฝึกบ่อยๆเนี่ยจิตเราจะรู้เลยว่าเขียนส้มให้เป็นส้มยังไง
โอ้
ให้มันกลมยังไงแสงมันมันถูกต้องไหม
ครับ โอ้โห
อ่ามีเอฟมีมีแสง reflect มีอะไรดูแล้วกลมไหม
เงาที่ทอดอ๋อ
หลังจากนั้นอ่ะเราต้องเขียนให้มันเป็นส้มไหม
เออ
หลังจากนั้นก็เขียนมากขึ้นมันมีอารมณ์ของส้มกินแล้วรู้สึกว่ามันเปรี้ยวไหม้
โอ
เอ้ยกินแล้วหลังจากนั้นไอ้ส้มใบเนี่ยมันเป็นส้มสำคัญแค่ไหนมันเป็นส้มสำคัญของโลกไหม
ย อ่า โอ้
เออมันเป็นอะไรที่แบบมีประโยชน์ได้แค่ไหนอะไรเงี้ย
ผิวของมันเนี่ยมันมันวาวมันถูกเคลือบด้วยแล้วเชลกหรือว่ามันเก่า
ใช่ใช่แต่ละแต่ว่าพอส้มปั๊บเนี่ยมันก็จะมีจริตต่างคนอีก
อืม
บางคนเขียนแบบเขียนแบบเบลอๆเหมือนคล้ายๆแบบอยู่ในอากาศเบลอๆเหมือนหมอกลง
อืม อืม อ่า
ก็ดูได้ลมอีกแบบหนึ่งหนาวหนาว
ครับ เออ
ส้มหน้าหนาวเออถ้าเขียนส้มหน้าร้อนแสงจัดๆเปรี้ยงๆ
เออ อ่า
เออเราก็ใส่แสงจัดๆใช่ไหม
ไฮไลท์มันจะชัดมาก
มันไฮไลท์มันจะชัดมันจะดูดุดันโอ้โหกินแล้วมันต้องแบบรู้สึก้ว่าเปรี้ยวจี๊ด
อืมโอ ฮะฮะ
นะ แต่ถ้าเขียนให้ส้มมันรู้สึกแบบเออให้มันรู้สึก soft ๆงามๆอย่างเงี้ยนะ
อ่าถ้าเป็นกล้องถ่ายรูปก็ใส่ soft lens นุ่มๆเข้าไป
โอ้โหดูกำลังพอดีเอออะไรมันก็อย่างนั้นแต่นั่นแหละนั่นแหละคือเราจะต้อง
ฟอกกี้อืม
control ตรงนั้นไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะเกิดการฝึกฝน
อ๋อ
อ่าพอฝึกฝนพอซ้อมบ่อยๆเขียนบ่อยๆมันก็จะเรียนรู้นะคนมาดูก็โอ้ยส้มตรงนี้มันน่ากินจังเลยแต่ไม่ใช่ว่าเราเขียนแล้วเรารู้รู้ตัวเองเห็นตัวเองว่าโอ้โหใช่แต่มันคนอื่นดูไม่ใช่
มันเกิด อ่า อ่า เออ อืม อ๋อ
ใช่เราก็ต้องดูมาตรฐานว่าโอเคสิ่งที่เราทำเนี่ย
อืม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 
เราฝึกฝนถึงมาตรฐานหรือเปล่าใช่ไหมแต่พวกนี้มันเป็นเบื้องฐานพื้นฐานนะ
ครับผมอ่า ครับ
หลังจากนั้นคุณจะไปเป็นอะไรคุณก็ต้องรู้ตัวเองว่าเฮ้ยคุณชอบจริงๆแล้วคุณชอบปั้นไหม
อืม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 
เออคุณถนัดที่จะทำงานปั้นไหมอะไรเงี้ยมุมมองทัศนคติที่คุณทำเนี่ยมันมันไปอยู่ในกลุ่มคนแบบนั้นไหม
ครับ อืม อืม
เออคุณรู้สึกอย่างนั้นไหมคุณใช้กระบี่อย่างนั้นได้
อืม
อย่างนั้นไหมอย่างแรงพอที่จะแบบ
ครับผม
แบบว่ามีความเฉียบคมได้แค่ไหนใช่ไหมฮะ
ครับผม เนี่ยแหละเป็นเรื่องซึ่งอยากจะบอกว่าถ้าใครที่ต้องการอาจารย์ออสนะครับเออเอาละครับเลิกแล้วครับ
ว้าว